โผล่แล้ว
เดี๋ยวเหยียบ
โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
นี่ครับ มาเจ้าของรูเจ้าของรูอืมปูนเหลืองอีห้วยบ่มึงบัดนี้
มาหลามา
ถึงไว้ถึงไว้กัน
ตึงไว้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหโหโห
อึ๊บอึ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาธรรมดา
มาแล้วลูกพี่มาแล้วมาแล้วโอ้
มาธรรมดาโอ้โหมาธรรมดาตัวเนี้ย
โอ้โห
ครับผมพี่น้อง เสียงอะไรอ่ะ ครับผมพี่น้องเหมือนเท่าที่ ออกปฏิบัติการนะครับเด้อล่าตอนนี้ก็ เวลา บ่ายสองสี่สิบครับผม เดี๋ยวใส่อาจารย์แก้มือตรงที่ว่า มันบอกกินบางนึงเนาะ มันกินอยู่แต่ว่ามันบ่ติดบางนึงนะครับผมมันรูเนี่ย ดูดิว่ามันเป็นยังไง
จริงๆก็ไปดูไหนดูนี้ดูไหน
เดี๋ยวผมแทงไปรูนั่นแหละตะกี้นะ อืม เดี๋ยวแก้มือก่อนครับผม อืม แก่ก็สิมาเติมตัว
แย่ยิ่งยุ่งด้วย
แก่ เออ เอา ไปครับผมนี่ อาจารย์แก้มือนะครับไป แล้วไปนี่เงียตับไก่เขาครับนี่ที่เฮ็ดแล้วนี่ เดี๋ยวนี่ ใส่กระปุกเลยไปที่นี่ใช่ไหม ไปกันเดี๋ยวผมไปที่นี่แล้วก็ ไปนู่นยังไงค่อยว่าไปนู่นเสร็จแล้วก็เดินมานี่ เนาะ ตรงกลางขึ้นมา ไปไปครับพร้อมพี่น้องแยกย้ายกัน อืม ไปถ่ายไปพี่ ทำไมครับพานหน่อยไปให้มีครับผมนี่ พานหน่อยออกก่อนแล้วเป็นไงได้ไปดูครับ อืม อืม กำลังกำลังดีครับผมเยอะมาก เนี่ยไม่ต้องปีนขึ้นมาเหยียบเดินตามเนี่ยไปเรื่อย หมักหมักใส่กอหญ้าไว้ลากไอ้เหยื่อมันนะ เดี๋ยวจะให้พานน้อยใส่ให้ดูนี่นะครับ อืมวันนี้มาสามคนก่อน พานวัดว่าจะตามมาไม่รู้จะมาหรือเปล่า วาสองวาเด้อ ตับไก่เรานี่เสียบอย่างนี้ครับผมนี่ เสียวเลย จัดไป อ๋อทีหยิบใช่ละ ทีเลยใช่ไหม
ตรงนั้นมันนั่น
อ๋อโอ้ไปนู่นเดี๋ยวไป สองเก้าสามเก้า อืมอืม เอาไปครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราลุ้นกันตอนยามครับเนาะ ว่าจะเป็นยังไงตับไก่พิฆาตวันนี้มาที่บ้านหมี่ วันนั้นไปดักที่สระบุรีคลิปจะลงวันนี้นะครับผมฝากติดตาม คลิปทาง ช่างแดงด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ตะกี้ยังเป็นเกลียวเล็กอยู่เลยนะ
โอ้โห มันเกี่ยวนะ เพราะบ้านเรามีพายุงวงช้างนะครับเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมครับตรงปลายต้นไม้นะครับผมเนี่ย โอ้ พานน้อยบอกมันมาได้ไงมันเออพานน้อย เอาจริงนะ
ใครอยู่ ใครอยู่สิงห์บุรีบอกเลยนะ
เฮ้
เอฟ ซี จากสิงห์บุรีบอกเลย
ยเป็นไปได้ไงนะครับเป็นแบบนะ อ๋อแอดไป ดึงแล้วตัวนี้
ลงไปก่อนเป็นเป็นปลาช่อนเนี่ยดึง
อ่ะ
ปลาดุกอะ ไม่ใช่ปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหล
โอ้โหตัวใหญ่โอ้เดี๋ยวลูกขึ้นมาเอาขึ้นมาไอ้ยา
ดึงขึ้นมาเลย
เอาแสดงมีปลาไหลใหญ่เว้ย เอาผ่านน้อยเล่นแล้วเล่นแล้ว
หาน
หมานมองตับไก่ฝนก็ตกครับพี่น้องครับ แอดไป
เล่นกำลังฝนตกเลย
เอา เออ ฝนก็มาพอดีเอา
ตัวเลขเลขหมา
มันดึงทึบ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 เลย เออรอแหล่บอเอาฝนก็ตกครับ ไปครับผมมาดิ ตะกี้นี้ฝนตกครับผมมืดตับเลยครับแล้วก็มี พายุงวงช้างมาหน่อยเอารถขึ้นมาไปจอดไว้นู่นนะครับผม โอ้รถเรานะครับ นู่นครับดูฟ้าดูฝนครับผมพี่น้องมั้ง โอ้โหแล้วจะไปดูหลุมนั่นนะครับผม ไอ้ตอนที่เอาไปดูไลฟ์สดแล้วมันไม่กิน ตะกี้มันกินแล้วแต่ว่าฝนกินฝนมาก่อนเลยหนีมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะแก้แค้นมันสำเร็จไหม นะครับรอบสอง อืมพันมันมันมีภาคสองครับ ไปดูกัน อ๋อไปครับผมหนูมันเละเลยไหมเดิน ตกนิดเดียวแค่นี้เละแล้ว เอามาดูครับผม ภาคสองภาคสอง เออ อีตอน อีตอนนั้นมันไม่ขึ้น ดูที่รอบนี้จะขึ้นไหม อาจารย์ดึง
ไหนจับกล้องให้
ไปดึงดิ
ไหน
ดึงเลย
จับกล้องเลย
อืม
ไหน ไปทักษะหน่อย
โอ้โห ธรรมดาเนี่ยเราจนมิดมันเนี่ยอย่าบอกนะ
หลุดไปอีกแล้ว เริ่มดึงอยู่
นู่น นู่นมันดึงไปข้างนอกไปเอาข้างนอกเลยนู่น มันอยู่ข้างนอกนู่นปล่อยปล่อยทางนี้เลย เห็นไหม เห็นเชือกไหม
เห็นตัวอยู่หรือเปล่า
เนี่ยภาคสองเรา
อย่าไปดึงทางนั้นดึงนี่เลยดึงเชือกเลย ดึงทางนี้ดึงนี้
เชือกดึงเชือกมาเออนั่นแหละเชือกที่ตัวเองจับอยู่นะ
เออ
ไหน
อยู่เปล่า
อยู่อยู่อยู่
สู้อยู่
เอา มันอยู่ตรงไหน
สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
เดี๋ยวได้เพิ่งนะ
มาแล้วโผล่แล้ว
เดี๋ยวเหยียบ
โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
นี่ครับ มาเจ้าของรู้เจ้าของรู้อืมปูนเหลืองอยู่ห้วยบ่มึงบัดนี้
ดึงมาแล้ว
ว่าแล้วจะรอแล้วไป อืม
ดึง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 แล้ว
โอ้โห อืมอืม โอ้ยเจอรูป่ะนี้ให้เอาทางไหน เป็นไงพี่น้องนี่ภาคสองสำเร็จครับ ครับ สั้นๆ
ขมวดเชือกไปเลย
เออหัวสั้นๆหัวสั้นๆเออ เอาท้องมาข้ามหาง เอาโอ้โหพันไปเลย
ระวังเบรกไว้หน่อย
พันคอเลยปลาตัวเมียเนี่ย มันชอบเลยไหมทำไมมันเล่นหางเล่นหาง <laughs> ซอกคอเลยโอ้จัดไปครับพี่น้องอ่ะเก็บปลาเก็บปลาแก้ว
ชอบคงชอบคอแม่ ตัวนี้หายไปไหนอะ
เอ้า
ว่าแล้วปลาออกหรือเปล่า
<laughs> โอ้โหปลาไซโลหายไปอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
ไปดูได้ว่าเพิ่มดู ตอนฝนตกมันออกนะฝนตกว่า
อ่า ปัดโธ พี่น้องเอ้ย ปลาไหลได้มาหายไปเลยตัวนึง เอ๊ะกระสอบมันก็ยังพันอยู่นะ ฮะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่มันมันอยู่ถ้ามันอยู่ก็อยู่นั้นแหละ นึกว่าจะได้สองตัวจะได้ได้ตัวเดียวกับเขา ไปไปดูกันก่อนสรุปว่าปลาได้ตัวเดียวครับแล้วตัวหนึ่งมันออกไป <laughs> ข้าเฮ็ดเต้นนี่ครับผมพี่น้องเอ้ยปลาออกไปวุ่น มาเห็นเลยตัวบักใหญ่ตัวเท่ากันเนี่ยเนาะ โอ้โห เวรกรรมครับผมเอ้าไม่เจอแล้วมาหาหน่อยมาไปไหมครับ มันไม่ตายหรอกมั้ง กินนิดเดียวเอง เอาครับวันนี้เขาจะเห็นเมนูกันผมพาเราจะฝากไปยามมาท่านนะ
ฝนมันตกเนาะ
ฝนมันตกต้มก้อนเพิ่นว่าเอาจัดไปทีล่ะ <laughs> ต้มเป็ดปลาไหลอีกแล้วครับมื้อนี้ เมนูกลางทงนี่ป่ะ บรรยากาศกำลังวันที่บ้านเก่ามื้ออื่นมื้อครับ ฝนตกหลอดจังที่บ้านได้บ่มื้อนี่พ่อใหญ่ก็ได้ เออ จัดไปบ่ มีแล้วแก่ข้าวอยู่ ไล่หนาวไล่หนาวครับ อืมแก่ข้าวไล่หนาว อาจารย์เปลี่ยนเสื้ออาจารย์หนาว <laughs> อืมเอามันฮ้อนเดี๋ยวเสื้อใส่ไว้แท้อาจารย์ เอาใส่แท้ โอ้ยสูตรใดอีกวะเนี่ยฮะ นี่ครับเมนูเด็ดพานวัดในมื้อนี้พานวัด บ่อ่าพานวัดมาเองครับพี่น้องพ่อครัวหัวป่า มาแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเห็นพานวัดดูแน่นะครับเด้ออะไรที่ที่ตามหาครับผม ตามหาลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์วัดอยู่ไหนคุณเหรอมาแล้วเนี่ยครับ ตัวมันเป็นมั้เนี่ย
เป็นตัวอย่างอยู่นี่
<laughs> อ่ะต้มปลาไหลสู้กินครับมื้อนี้นี่
ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยไปกาด
ต้ม อืมนี่ครับ
เอ้ยหนักอีหยังหนักมากหนักปานไหล
กระโจมเขาก็อยู่แบบนี้ครับนี่เอาสิ
มันมีตัวเดียวหรือสองตัว
ตอนแรกมันมีสองตัวตัวหนึ่งมัน ไอ้ดึงตอนฝนตกมันหาย อันนี้ไปดึงมาตอนฝนหยุดตกไปดึงในรูมาเนี่ยรูที่ว่า ตอนไลฟ์สดแล้วดึงมันไม่ขึ้นน่ะไม่มีนะ นี่ แค่แค่สำเร็จเออไปครับพี่น้องพูดนะไล่หนาวจังไหม
แก้แค้นแก้ข่าว
ปึ๊ก บัว โอ้ดี ท้องฟ้าสวยงามได้ฝนตกนี่ <laughs> จัดไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านๆคุณ เอ้ยโอ้ยยกมาบ่อื่นบ่ห้ามเลยครับพานวัดพี่น้องเอ้ย เชฟหัวป่า พ่อครัวหัวป่าแล้วนี่ โอ้ปรุงพริกป่นพร้อมเลย
ปรุงเรียบร้อยเลย
อ๋อ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ครบจบที่เดียว
อืม
โอ้โห มันที่ว่า คักมายังบ่ ทั้งพริกป่นทั้งพริกหน่วยนี่ นี่ครับพี่น้องมา ตัวที่ดึงขึ้นบางนึงเนี่ยนะครับเนี่ย <laughs> ใส่ศอกข้อพานน้อยยกนึงนะครับเนี่ย มาบรรยากาศกลางทงเลยครับเด้อเนี่ยนี่กับพานน้อยครับผม นี่กับพานวัด อาจารย์ เทคเบ็ดเทคเบ็ดนี่ครับบรรยากาศ กลางทงท้ายเด็ดนี่ เดี๋ยวมากินน้ำกันครับป้าน้อง เอ้ามันบ่ใหม่ป่ะลูกพี่
บ่ก็ใส่น้ำไปแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็จะปล่อยให้หม้อแห้ง
แห้งบ่ได้แล้วหมอเนี่ยสำคัญเนี่ย
บ่
เดี๋ยวมันล้างไว้ได้เลย
เออนี่ครับ
มาอาจารย์
แซ่บๆมาแซ่บๆครับผมนี่
ไป นั่งนี่ อืม
โอ้โหเนี่ยแตกพายุพุ่นนะพุ่นนะ
ติดข้าวอยู่เนี่ย
พุ่นนะ โอ้กินข้าวก็แล้วเสร็จแล้ว
ห่วย
ยางบ่ไหวเสร็จแล้วลูกพี่เอ้ย
จะกินหลายทีเอาพอท้องท้องดิ้
โอ ขันกินข้าวยางบ่ไหวแล้ว
หันก็มาจะกินข้าวหมาคาบกระติบข้าว
เออ เอาเคยเดี๋ยว เอามากินข้าวน้ำกันครับอันนี้ ก่อนจะออกไปยามเบ็ด อะไรกัน
ยามเบ็ดน้ำแล้วก็ใส่เบ็ดเพิ่มแน่เพราะว่าตอนนั้นมันฝนตก
อืม จังน้อยจังฝนตกมันใส่ประทัดนะครับแล่นหนี แต่ปลากับปลาเฮีย
ได้มากับปล่อยไป
อืม
สารพัด
ใหญ่มันดับใหญ่มันดับ
<laughs> ของหวานเก็บไว้ก่อน
มาแซ่บๆครับเนี่ยสดร้อน สดร้อนมีแห้งยาวผู้เฒ่าเพิ่นมาเนี่ย
โอ้โห
ทุกมื้อเจ้าของก็เริ่มเฒ่าแล้ว
บ่ว่าแต่เริ่มมันเอาแล้ว
เอาสดกันไป อืม เป็นไงโอ้มีแห้งยาวเลยเนาะ
ยาว
นี่แหละเพิ่นว่าสดร้อนมีแห้งยาว
ควายตื่นอ่ะ
ไปพี่น้องเอ้ย
บ่เปื่อยเห็นบ่
เด้เด้อะไรอะไร
สูอยู่สูอยู่
เอียงสู
โอ้ยเนาะ
พันวัดมาเพ่นหูปลาไหลท่านวะครับ
อยู่ใกล้ๆหมองภาคเลยครับเนี่ย
โอ้ยหากินไก่ครับ
โอ้สู มาละมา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 
สู้ปะ สู้ใช่ไหม
สูอยู่ มาละมา
ถึงไว้ถึงไว้กัน
ตึงไว้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโห
อึบอึบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาธรรมดา
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วโอ้
มาธรรมดาโอ้โหมาธรรมดาตัวเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหพันวัดไป เอ้ยเอาเอาใส่หม้อต้มเลยปะ
เอา โหดเกิน
เอ้ยโหดเกินใช่ไหม
ว้าวบักใหญ่เลยพี่เลย
อืมครับผมเนี่ย
พูดอ่ะ
โอ้
เฮ้ย หลายขีดเติบ
ตัดสี่ขีดห้าขีด
เออ
เอาไปเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บดีนะล่ะให้เฮียไปอีกซะตัวนี้ก็ได้ เอ้ยพี่น้องครับผม เห็นไหมโอ้
มันคือปลาไหลมันบ่แม่นจักเลย
ใส่ถุงใส่ถุงเลย อืมตัดตัดสายพร้อม
เอาละเอามีมาตัด
ตัดสายเอาไปตัดสายเพิ่นนะ โอ้ วิชาวิชาขังวิชาขังเลย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมเอาไปพี่น้อง อ่ะครับผมพี่น้องมาเข้ามาดึงมาดูเลยดึงกันแล้ว ถ้าได้แตะแล้วดึงออกมาเลย เอาสิมาเบิ่งยาเบ็ดกันครับผมมาดิ พี่น้องจะให้เป็นจังได อะไรติดเหรอ ก่อย่า อืม บรรยากาศฝนตกซ้อยไหมนะครับนี่น้ำท่วมเลย ตอนมาใส่น้ำมาลายไปนี่นะครับนี่นี่น้ำลาย อือหือ ตรงนี้มีไหมไม่มีอยู่เฉยๆนี่นี่อยู่นี่ เอาบ่ เฉยๆป่ะ
คือ
ซื้อโอ้ นี่ล่ะ เอาไหม ดึง ดึงถ้าดึงแล้วดูแล้วดูเลย
ดึงน่าจะปลาเออดึงเหยื่อนะ
อืมน่าจะปลาเล็กดึง เอาครับพี่น้องมันได้ที่ไทยบ้างนะครับเด้อ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับเนาะเอาเป็นช็อตเด็ดๆเลยกันครับ <laughs> เอาเป็นช็อตเด็ดๆแล้วกันครับผมไปมันนี่ สีเบิ้งปลาตัวได้หัวค่ำกับปล่อยตัวนึงแล้ว <laughs> ได้ตัวจะมาเบิ้งกลางฝนตกก็เอาไปพัด ต้มเป็ดกินแล้วนะครับเนาะมา วันนี้เราจะมาเริ่มหาไม้ครับผมว่าเป็นไง วันนี้เราจะมาไหม ผมอยู่กับพานน้อยครับอาจารย์สารครับ พานวัดไปทำกันครับผมมื้อนี้ แยกคนละสองครับ เอาหลังนี้ดึงวะนี่พี่น้อยเอาเบิ่งเด้อ หลังสุดท้ายของไอ้ พานน้อยด้วยเนี่ย ตัวไหม ฮะ หลุด
หลุดแล้ว
โอ้มันดึงไปพัน เพื่ออาจจะเป็นปลาเล็กดึงไปครับผม
อมอยู่เปล่า
ไว้ครับ เอาครับผมนี่นะที่ดึงผมว่า
ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุกอ้าวขึ้นมาดู นะครับถือว่าเป็นกำไรนะปลาดุก โอ้ปลาดุกหน้าครับผม ทำไม่ได้ก็ตัดนะ
พอได้
ก็ได้เอาได้ปล่อย ใส่ถุงนั่นแหละ อืมปลาดุกพี่น้อยเนาะนี่
ปลาใหญ่เยอะ
เห็นไหมเห็นไหม เออ
เยอะไป
ปลาดุกนา อืมจัดไปพี่น้อย เห็นมากทางโดดดึงครับพี่น้อง หลังนี้น่าจะดึงแล้วครับผม อืม ไปทางไหน หลังนี้ดึงก็ใกล้ๆกันเนี่ย
นี่ไง
โอ้เรียบร้อย
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่วางเหยื่อ <laughs> เดี๋ยวไพ่เหยื่อพี่หน่อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีดนี่ ไม่มีปอกนะมีดนะ
นี่ครับเนาะ
เรียบร้อย
สวยอยู่ครับ
ใส่กำลังผัดกำลังต้มเลย
ครับ
จัดไปพี่น้องนะ
เดี๋ยว
มาแล้วตัวแรกของเราคืนนี้ อย่างนี้ไหมจะเหยียบเหยียบแล้ว นี่นี่นี่ อยู่ดีอยู่ดีไม่แห้ง หลังนี้ ตึงตึงไหม
ดีดีครับ
หลังนี้ นี่บังอยู่นี่ อยู่ดีคือเก่า โอ้อยู่ดีคือเก่าบ่ ตึงไหม โอ้ยอะไรไปกินมันนี่นั่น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 พี่น้องเอ้ยพี่
มันเป็นจังซี่แล้วขาดครึ่งเลย
คุณ คุณเฮียนะครับอย่างเงี้ยกัดอย่างเงี้ย โอ้โหนี่ครับสภาพสภาพเป็นเงิน กินตัวงามเท่านั้นมันนะ
เหลือง
เอาไปเอาไปโชว์อาจารย์เอาไปโชว์อาจารย์ อ้าว ไม่ต้องใส่เก็บเลยเพราะมันรถทีตรงนี้ อืม ตัดแล้วมีดกรีดเอามีดตัดเลยตัดเชือกเลยไม่เอามีดตัดเชือก
ตัวนี้ป่ะพี่
อ้าวคนละคนหลังมันกินมันหลังนี้
กล่องนู้นเปล่า
เออ อันนี้ดู อ๋อ น่าจะน่าจะเป็นหลังนี้ที่ว่า นี่หลังนี้นะนี่เออใช่ใช่หลังนี้ อ่า ดูดิไปทางไหน เดี๋ยว ผิดหลังพี่น้องผิดหลัง
หลัง
เดี๋ยวตัวนี้ก็กินเหมือนกันนะเนี่ย กินเหมือนกันน่าจะเป็นปลาไหลเล็ก
นี่อยู่หลังเดียวกัน
ฮะ
หลังเดียวกันมันจะมันจะพัน
หลังเดียวกันอ้าว
พันยาก มีดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อหลังนี้ดึงมาสั่นวะเอา แสดงมันกินคู่ไง เรื่อยตัวนั้นมันกิน
มันได้คู่ไว้ไง
คู่ไหม มีไหม
ได้อยู่
ฮะ ใสงามอ๋อใสงามครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันก็พอได้ครับเนี่ยใสผัด
ยังพอได้อยู่ใส่กลาง
เรียกว่าต้มเขาเรียกต้มอย่างนี้เขาว่ากระดูกกรอบ
ใส่กระดูกกรอบ
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนครับเลยอืม
นี่ครับ
เอาจัดไป ใส่ไหมไม่ต้องใส่แล้วมั้งหรือยังไงเออใส่ไว้ได้ต้นสองหลัง ใส่ไว้หลัง จัดไปพี่น้องเอ้ย อะไรอะไรปลาช่อน
ไหล
ใส่โลไหมอย่างที่ขอไหม เอา
โอเคอยู่
ใส่ขีดสองขีดสองสามขีด เอาจัดไปครับผมพี่น้องมาอีกแล้วตัวหนึ่ง อืมวางมือวางมือปลาตัวเล็กมันเบ็ดมันจะทะลุนะ เราไม่ต้องดึงมาแล้วตัดเอาในน้ำเลย เมื่อยเมื่อยเมื่อย เอาจัดไปครับพี่น้อง
สวยอยู่
แจ๋ว พอได้พัดละมือนี่ <laughs> โอ้ยโอ้โหเอาเอาอ่างซ่วงน้ำพี่น้องเลยเอา โหนี่นี่พอเบ็ดนี่ นี่มันดึงเบ็ดขึ้นมาปลาติดปะ เห็นที่แดบแดบเลย มันดึงขึ้นมานี่มากัดเลย นี่ฮ่านี่มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงท้าทายมัจจุราชนะเดี๋ยว
หนูดึงนะมั้ย ตายอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามึงดูดึงปะ มีตัวไหมเนี่ย เอาดึงครับ ปลาอะไรดึงก็จะเป็นปลาเล็กดึง มีตัวปะ
ดึงมาติดนี่
ติดได้เฉยๆนะ โอ้อะไรวะวันนี้ฮะ เอาพี่น้อง เข้าสวนของอาจารย์ มีตัวไหม
นี่ไง
เอามีตัวเอาจัดมา หนึ่งตัวมันจุ สดสดนี่สดสด
กระสุน
จับจับเชือก ระวังตัวนะตัวเล็ก เพราะว่ามันจะนี่นะ จับเชือกมา ตัวเล็กมาระวังเบ็ดมันทะลุตัวแล้วเราจะ นี่มัน เสือตัวยัง มันอยู่ตรงนี้นะตะกี้นะ เอ๊ะอะไร ฮะ เห็นยัง
ฝั่งนี้เห็นแล้ว
โอ้ย เออเดี๋ยวระวังเบ็ดระวังเบ็ดระวังเบ็ด เออเบ็ดทะลุถูกไหมเห็นไหมล่ะ
อืม
พอพอพอระวังมือ จับตรงหน้ามันแล้วก็ เออ ต้องระวังถ้าตัวอย่างเงี้ยต้องระวังเลยละ
ไซส์เล็กไหมฮะ
อืมไซเล็กเนี่ยเบ็ดมันทะลุได้แล้วก็ พอเราไปจับมันมันดิ้นปุ๊บ รูดยาขึ้นมาข้างบน นั่นแหละ ผ่านมืออย่าไปจับอย่างนั้นพอละพอละตัดเลย อืม ใช่ครับผมพี่น้อง <laughs> ระวังนี่ครับพี่น้องไอ้ตัวน้อยๆเนี่ย พอเบ็ดมันทะลุท้อง พอไปจับมันดิ้นนะครับ เนาะครับ จับมันดิ้นเนี่ยมันที่แบบว่า โอ้มีดเหรอวะนะ
มีดมีด
<laughs> ออกแล้วนั่นระวังนะเห็นไหม ปล่อยไหลลงไปปล่อยมันไหลลงไปปล่อยเชือกลงไป ให้มันไหลลงไปอืม เออหมุนปากไว้
เฮ้ย ทะลุเหรอ
ปล่อยมันเถอะมันเป็นรูมันมีรู
เหรอไม่ออกแน่นะ
ไม่ออกไม่ออกอยู่นั่นนะ อืม พอม้วนปากไว้พอ
กันกันเหนียวหน่อยเดี๋ยว
เออ ในพานกูเห็นต้นอ้อพอกัน
ไม่ได้แล้วตาลาย
เห็นต้นอ้อนึกว่าปลาไหลติดเบ็ดพี่น้องเอ้ยเอา เอาไป <laughs>
ตาเริ่มลาย
ชัดไปพี่น้อง แต่ตัวนี้ดึงครับ มันดึงหลังนี้ใช่ไหม เหรอเออเอาแฟกทิ่มลงไป ตัวนี้ดึงใช่ไหม
ดึงเลย
ดูดึงดูมันไปทางไหน อืม จะไปแต่เราลุ้นทุกไงครับตัวนี้ที่เป็นตัวหน่อยตัวใหญ่ทำไหน อ๋อของแท้แล้วปลาไหลเนาะ โอ้ โหนี่ครับไซส์นี้แหละที่เราต้องการนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับหามาดูนะครับไซส์นี้พี่น้อย อือหือตัดไปครับ
จัดไป
มีดตัดครับ ครับ อืมพี่น้องบอก นี่ครับมาธรรมดาเนี่ยนี่ครับไซส์นี้แหละที่เราต้องการ ไซส์นี้แหละที่มันหนีเราไป <laughs> แต่ถ้าเป็นปลาไหลดิ้นเราต้องอันนี้นะครับผมเดี๋ยว ถ้าเป็นปลาไหลดิ้นเราต้องเชือกพันมือนะครับเนี่ย จัดไปครับผม ไม่ได้เปิดแฟลช
เอา
จัดไป
เอาพันน้อยเทก่อน
มึงดูของพ่อหน่อยก่อนธรรมดาอย่าง
แค่นั้น
เฮียจัดครับให้
แหมพี่เฮียจัดเข้าไปแล้ว
แม่งต้องเอาท่อนไป
อืมโอ้พันน้อยกับหมานเติบอยู่ครับ
ปลา
อืม
อืม
ปลาดุกลาบ
น่าจะไข่
อืม
ไข่ปลาดุก
จังไหนกะยาพันน้อยสู่พันสารบ่ได้ครับพี่น้อง
ต่อไข่ซื้อแล้ว
ปล่อยเฉยแล้ว
เออ
นะครับพี่น้อง
อย่าล่อแล่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันไม่ธรรมดานะมันไปอ่ะ จับเสียกดิลูกพี่
เนี่ยตัวเท่านี้แหละที่ออกไปนะ
เออ ธรรมดาหรือ
ประวัติจะมาซ้ำรอยไม่ได้
อย่าเด้
อย่าหลอดเลย
ไข่ตัวเดียวแค่ไหนได้มือเนี่ย <laughs> เอากับพ่อได้พ่ออยู่พ่อกินนะครับเนาะ ต้มไปแล้วตัวหนึ่ง
แต่ว่าจะพออยู่พอกิน
นี่สวยงามเลยพ่อหน่อยตรงนี้
มาทำต้มแขนนี่เนาะ
ตัวนี้น่าจะ
มีกี่ตัวมีกี่ตัวนี่ครับผมผมงานขึ้นนี่ เอาเจอกันมื้อเช้านะครับเด้อนี่ก็พอได้อยู่ได้กินครับผมนี่ ตับไก่พิฆาตคอยไม้ลบบุรีใส่กลับเฮ้ยใส่เบ็ดหน่อยนึง เอามันยังบ่ทันชินปานใด
ยังมีกิน
<laughs> โอ้โหกระปูพี่น้องครับสวัสดียามมื้อเช้านะครับเด้อไม้ลบบุรี พันหน่อยครับอ่ะมันกินยังไงอ่ะ
เข้ามา
โอ้โหกระปูกินเบ็ดครับตับไก่พี่น้อง มันมายังไงของมันวะโอ้ ไป ว่าเจ้าของหน้าอย่างเราห้อยห้อยเขาเหรอ ยังไม่มีตัวไอ้เอาเลยท่าน เฮ้ยตุ๋ยพี่น้องเอ้ยไปก็โลนอ่ะอุ้ย เฮ้ยยามเบ็ดนี่มือสาวครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อย่ามาโทษทีพอโอ้ยแล้วนี่มิดเลย มิดยังไงเนี่ย โอ้โห อันตรายดึงมิดแบบนี้ อืม เดี๋ยวไหม นี่ซ้ำแข็ง ไม่น้อยลองนี่ดึงมิดเลยนะครับหลังนี่
ทำไมลาบไอ้นี่เลย
หืม มันไปทางไหนล่ะ นี่เฮียวะ
เนี่ยมันลอย
จกไปจกไป
ซะเลย
เหรอ จกลงไปในหญ้า ไม่ต้องรื้อ แล้วก็ตัดเลย
ตัวโตอยู่ โอ้
โอ้งามอยู่ครับผม
กอด
เอาตัดมา เอาครับพี่น้องเจอตัวแล้วครับผม เริ่มเช้านี้เออโอ้ยสามสี่ขีดห้าขีดอยู่ เดี๋ยวพี่น้องว้าเช้านี้ปลดล็อกได้แล้วไป เออเออ หุ่นดึงเข้าไปนู่น นี่น่าจะดึงนะเนี่ย อืมไหนดึงเหมือนกันครับ เนาะ เออ นี่สิไม่เวอร์ เห็นไหม ล้วงไปเลยล้วงดักเลย อืมนี่ของแท้ไว้ อะไรได้ไหมวะ นี่นะครับผมมาตัวที่สองมาแล้วติดติดตามมาติดติดเออ
ไม่ได้ติด
ตัดเชือกเลยเออนั่นแหละ อือหือ นี่ ตัวที่สองวะมัน
เอา
จะรอแหลวะไป เก็บ โอ้ยหลังนี้กำลังดึงครับพี่น้องผมว่าคุณคุณครับไอตัวสำคัญครับผม พี่น้องเห็นไหม งูก้นกบครับผมนี่มันจะชอบกิน ปลาไหลเป็นชีวิตจิตใจครับงูตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ละปัญหา ตัดเอาแต่พวกมาหลด
หาโคตรของมัน
เป็นตะวัดเลยมึงเสร็จเลย ดึงเอาขึ้นเลย โอ้โห เอ้ย
ยอมเลยนะ
ตัวดึงดีเลย โหนี่ดึงได้ไหม
เฮ้ยหายแล้ว
เคาะไฟมันออกอืม อืม เฮ้ย
มันเล่นหัว
ไปแล้ว เริ่มกินหัวมันกินได้ไงเบ็ดคาก็อยู่ เออนี่ครับแย่งมาแล้วนี่ครับตัวดีๆเลย
เอา
ผัดได้จานหนึ่งคนนี้น่ะ
อืม
ผัดไปครับ เอาครับวันนี้เขาก็กลับมาเรียบร้อยเลยครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งอาจารย์ว่า สิได้เช็คตัว นะครับมื้อนี้ สอนบ่ค่อยประมาณปานใดครับเพราะว่า มันถึงกลางคืนไปแล้วนะ เออไปลุยกันครับ
หัวก้อนเลย
เอาเอาเลยครับ เอา ผลงานเช้านี้นะครับเนี่ย ธรรมดาเลย เริ่มโอ้โหไปแซ่บ
ปวดโอ้ย
ตัวใหญ่เยอะนี่
มีถุงขาว
ติดติดตามหลังนะมั้งห่าเนี่ย อยู่แหล่งไว้ โอ
ตอนน้อย้ตัวหนึ่งในถุงนั่นแหละตอนน้อย
ดี โอ้นี่ครับเช้านี่ก็พอได้อยู่เด้ล่ะ ได้แก้เลย <laughs> ครับผม มากันไหมครับรอบมือนี้ ได้สำเร็จแล้วสามคน มือขึ้นพระราชไปแล้ว นะครับผม <laughs> ตอนให้ครับสามคน
รับน้ำแข็งมาเต็มไปเป๊ะ
เออน้ำแข็งเต็มถังครับผมมีแนวแซ่เลยโอ้โห เป็นตั้งแต่น้ำแข็งแล้วซื้อถังนึงเขาให้สองนั่นนะ ลูกนี้ไม่เอาซะก็ดี <laughs> เอาแล้วเจอกันไหมนะครับนะสำหรับมื้อนี้อเมริกาบุรีอาจารย์สารแล้วก็พันหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ลาพี่แล้วหน่อยครับผมสวัสดีครับ